นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน ปัจจุบันสมัยครั้งนี้เถิด ข้าพเจ้าจะขออัญชุลีกรถึงเนื้ออุตมังสัทธรรมวิเบญจางคประดิษฐ์ประกอบด้วยวาจาจิตอภิวันแด่องค์สมเด็จพระผู้พิชิตมารพระพุทธเจ้า ยกบูชาไว้เหนือเศียรพระโดยพระองค์เองพ้นเสียจากวิบากทุกข์อันเราหัวร้อนโย พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณท้าวมหาราชทั้งสี่อาพัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณพระแม่โพธิ์ศพคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณแม่พระธรณีคุณแม่พระคงคา คุณแม่พระเพลิงคุณแม่พระพายคุณอักษรคุณอักขระคุณพระอาจารย์คุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาคุณเนคขมะบารมีคุณปัญญาบารมีคุณวิริยะบารมีคุณขันติบารมีคุณสัจจะบารมีคุณอธิฐานบารมีคุณเมตตาบารมีคุณอุเบกขาบารมีคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าพระ ของเจ้าอาวาสมีทายกอุบาสกอุบาสิกาวายาวัจกรได้พร้อมใจกันจัดใบสีไว้พร้อมเสร็จศีรษะสุกรมะพร้าวอ่อนน้ำหวานยิ่งโอชารสอีกผลไม้เอมโอดรสโอชา ทั้งธูปเทียนชวาราและดอกไม้เพื่ออุทิศถวายแก่เทวา ขอ กรรมการวัดหรือผู้แทนเจ้าหน้าที่สองท่าน จุดธูปคนละ9 ดอกปักให้พรให้พวกเรามีโชคมีลาภ มีบารมีเสริมโชคเสริมลาภและขจัดปัดเป่า สิ่งเลวร้ายทั้งหลายและทายกทายิกาดังที่อาจารย์สุรเชษฐ์ได้กล่าวไปแล้วนั้นถูกต้องทุกประการ บัดนี้ทั้งสองท่านได้ไปอธิษฐาน และปักธูป ทางเม สกาลิยาสัมพินทยายังสัมมโทสังวินาศสันติ สิริเทพอายา แล้ว หลวงพ่อ สวดมนต์พระสวดเลย พระที่ท่านชอบมากนะ ติดตามอนุโมทนาด้วย ทางที่เหนือ พูดผีปีศาจสิ่งเลวร้ายอัปมงคลมนต์ดำคุณไสย ต้องกลัวแล้วก็มีโชคลาภเป็นผู้ให้โชคให้ลาภ ให้มนุษย์มีความสุข ประวัติการเป็นไปมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเรียกว่าหาลงเขาเรียกว่าหาลง เกิดคนล้มตายกันเป็นจำนวนมากมาย ท้าวมหาราชทั้งสี่ได้พร้อมใจกัน พระสงฆ์ทั้งหลายได้สวดคาถา เมื่อสวดคาถาบทนี้แล้วเรียกว่าคาถา ตามยศเดิมท่านก็ เอาก็ผ่านไปนอกนั้นท่านก็รับของกันไปแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
ไว้นะครับ ครับ ใครอยากให้รางวัลยิ่งยงยกมือขึ้นครับ สูง นี่ไงถึงบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาจะเอาก็อยากได้เวลาจะให้ก็ไม่ค่อยอยากให้ ครับ แต่ไม่เป็นไรครับว่าเราไม่มีอะไรจะให้ท่านแต่เราให้ใจให้ความศรัทธา ไปรับรองเกียรติของอาจารย์ป้องกันหลายด้านมีดาบระเบิดปืน ถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ไม่ว่า คุณไม่ศรัทธา เยี่ยมเลยผม